คนละครึ่งเฟส2กำลังจะมาส่วนเฟส1ก็ใกล้จะใช้หมดกันแล้วใช่ไหมวันนี้เราจะมาแจกคนละครึ่งในเวอร์ชั่นรูปแบบของเราไปดูกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีบ้างที่มาซื้อของนะครับ
ใครเนี่ย
ครับ
ขอเล่นเกมด้วยแป๊บหนึ่งได้ไหม สะดวกไหม ใครดึงตลับเมตรไหม ดึงบ่อยไหม
ไม่ค่อยครับ
ไม่ค่อยดึงเหรอโอเคคือง่ายๆพี่ดึงตลับเมตรพี่ชอบเลขอะไร
เลข 8ก็ได้ครับ
เลข8เลข8นะผมจะบวกไป1เลขเป็นเลข18นะพี่ฟอปดึงเลย
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ
18นะ
ดึง
ดึงบ่อยไหม
ไม่ค่อยครับ
พี่กำลังจะบอกพี่เขาว่าบวกลบได้ไม่เกิน2เซนแต่ดู ปกติพี่ดึงบ่อยไหมอ่ะ
ไม่เลยครับ
โอ้โหผมมีเงินรางวัลให้พี่ผมขออะไรพี่อย่างหนึ่งได้ไหม
ได้ครับ
ผมขอไปเดินกับพี่ด้วยได้ไหมว่าพี่ไปซื้ออะไรแป๊บหนึ่งได้ไหมโอเค
ได้ครับ
อย่างแรกที่เนมซื้อเป็นอะโวคาโด
ครับ
แสดงว่าคุณแฟนชอบ
<chuckles> ชอบครับ
ตามใจคุณแฟนใช่ไหมแล้วมีพี่น้องกี่คนอันนี้ถาม
ผมมีฝาแฝดคนหนึ่งครับ
จริงเหรอ
แต่ไม่ได้มาอยู่แม่โจ้เหมือนกันครับ
อ๋อมันก็คือมาเรียนพร้อมกันเลยทั้งคู่เราเป็นพี่เราเป็นน้อง
ใช่ครับ ผมเป็นน้องครับ
เอาเป็นน้องปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ผมย่าง21ครับ
ย่าง21รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกันใช่ไหม
บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชาย
ตากล้องบอกไม่ใช่
ซื้อส้ม
ซื้อส้มใช่ไหมอ๋อเอาร้านนี้ใช้คนละครึ่งได้
ผมไม่ค่อยปกติไม่ค่อยซื้อปกติแฟนเขาจะมาซื้อ
อ๋อก็คือมาเดินตามคุณแฟนเอาแล้ววันนี้เราไม่ช่วยถือ
มาใช่ครับ อ๋อใช่ <chuckles>
จะกลับบ้านหน่อยนะเอาเรียนคณะเดียวกันยังไม่ได้ถามเลยว่าเป็นคณะอะไรนะ
ใช่ครับ คณะสัตวศาสตร์ครับ
สัตวศาสตร์โอ้
เรียนเกี่ยวกับรักษาสัตว์อะไรแบบนี้ครับ
ภาษา
ไอ้หนุ่ม เอ็งคิดได้ยังไงวะไอ้หัวเนี่ย
รักษาครับ
รักษาอ๋อนึกว่าเป็นภาษา
นึกว่าเป็นภาษา
ทำไมมึงเข้าใจยากจังวะ
เมื่อก่อนที่บ้านเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรแบบเนี้ยครับก็เลยแบบเหมือนแบบเราเรียนไปต่อยอดอะไรแบบเนี้ย
เอาไปต่อยอด
ใช่ครับ
ก็คือต่อยอดกลับไปก็คืออยากจะไปดูแลสัตว์ที่บ้าน
ประมาณนั้นครับแต่เราก็ยังไม่รู้อนาคตแน่นอนครับก็อาจจะแบบ ไปทำงานอย่างอื่นก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือตอนนี้ก็คือเรียนในสิ่งที่ตัวเองชอบก่อนแล้วคิดว่าจะไปต่อยอดในอนาคต
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคเราก็เดินมาสุดตลาดแล้วเดี๋ยวให้น้องเนนไปเดินต่อวันนี้ก็ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก